แปด ตัวเรา มองว่า แฟนเราทำตัวอย่างไรก็คือ คืออะไรครับหกบวกสาม ก็คือเก้า แฟนเรา มองว่าเราทำตัวอย่างไรก็คือสี่บวกห้า ก็คือเก้า
บรรทัดนี้คือการ
ง่ายไหม
การมอง
แล้วทีนี้ไอ้ในตารางเนี่ยในตารางที่ออกมาในความสัมพันธ์ที่เราดูเนี่ย เราไม่ต้องไปดูว่าเป็นเนื้อคู่หรืออะไรต่างๆช่องแรก
อันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบ
มันก็เหมือนกับสาเหตุที่เรามาเจอกัน
อันนี้เป็นการมองการกระทำ
เอ๊ะมันเหมือนกับคุ้นหน้าคุ้นตานะเหมือนพี่กับน้องนะเหมือนกับชาติที่แล้วเราต้องเป็นผัวเมียกันแน่เลยเห็นไหม
พอถ้าตอบข้อ
แต่พอผิดกัน มันผิดกันเรื่องอะไร
เมากัน
ช่องที่สอง
ทำ
และทำอย่างไรจะ ดีกัน วิธีแก้ไขคือช่องที่สาม แค่นี้แหละครับ ง่ายๆไม่ต้องไปถามลึกซึ้งว่าอดีตชาตินี่เธอเคยสัญญารักกับฉันใต้ต้นมะยุรีหรือเปล่าอะไรไม่ต้องดูแค่นี้ดูแค่นี้ เข้าใจยังฮะ ไม่ไม่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นความคิดคิดที่ผิดมาก ถ้าก้าวเยอะก็เลิกเลยแล้วมันมีวิธีแก้ไหม มันมีวิธีแก้มันไม่ใช่บอกว่าเลิกเลย
เหตุและผลไง
อ่านดูสิช่องเก้าเลขเก้า
ที่เหมือนเหมือนพิสูจน์สาเหตุคืออะไร
เห็นไหม เพราะนั้นในจรรยาบรรณของนักดูรหัสชีวิตหรือหมอดูหรืออะไรต่างๆเขาจะไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้
พิสูจน์ เหมือนผลงานวิจัยอ่ะ และผล
ตอนไหนหนูจะเลิกกับผัวหนูเพราะหนูมีกิ๊กใหม่
สาเหตุการทำและเหตุและผล
มันไม่ได้ ผิดจรรยาบรรณ
เหมือนเหมือน
นะเขามีวิธีแก้ใช่ไหมเขาว่าไง ใช่ หาจุดดีๆซึ่งกันและกัน ตอนเรารักกันโอ้โหจะยังไงก็ได้นะนั่นนกเขากรูจุกูจุกูอะไรนั่นนกเขากูอีห่านั่นนกเอี้ยงเนี่ยมันไม่ใช่ ใช่ไหมมันก็คืออันเนี้ยมันแบบเราจะพูดให้เขาอะทำไงจะดีกัน ถ้ามันไม่ดีกันไม่ยอมดีก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของเขามันเวรกรรมของเขามันไม่ใช่เวรกรรมของเรา นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสาเหตุแห่งรัก อันนี้คือสาเหตุแห่งทะเลาะกันและจะ แก้ไขอย่างไรไม่ใช่แก้ไขให้เลิกกัน นะครับแล้วก็เรามาดู ว่าเออเพราะว่ามันมาอะไรเพราะความคิดของคุณเป็นอย่างนี้อ่าคุณคิดว่าเขาทำตัวอย่างนี้เขาคิดว่าคุณทำตัวอย่างนี้แค่นั้นเองมันมีความทุกทุกอันมันมีคำตอบ นะฮะ <coughs> วิธีการง่ายๆ ทีนี้
ติดเก้า
คิดออกหรือยังว่า
เป็นคน
มองใครไว้ที่จะเป็นประธานเรา ผมตุ้ยขอแนะนำอย่างน้อยนะครับก็หาคนที่อยู่ จังหวัดเชียงใหม่หน่อยหรือใกล้เคียงใกล้ๆ
คุณฟ้าอยู่ไหน
มีอะไรได้ได้ประสานงานกันแล้วก็อันที่สองตั้งรายกลุ่มกันนะครับตั้งรายกลุ่มกันนะครับเพื่อมีอะไร นะฮะ อย่างเช่นว่า พระคุณท่านบอกว่าโยมโยมตุ้ย ไปสอนรหัสชีวิตที่ วัดอาตมาได้ไหมยินดีครับ ไปสอนรหัสชีวิตที่ระนองได้ไหมยินดีครับนะฮะที่ภูเก็ตได้ไหมยินดีครับอย่างเงี้ย ที่กรุงเทพได้ไหมยินดีครับหรืออะไรต่างๆ
อิสระ
แต่มีข้อแม้เนี่ยค่าใช้จ่ายก็ช่วยคุณตุ้ยออกให้มันคุ้มหน่อยปิ๊ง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 ไม่ใช่คุณตุ้ยมาปิ๊งปิ๊งปิ๊งไม่มีคุณตุ้ยปุ๊บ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  อะไรเนี่ยได้ลงกลุ่มมันมาอ่า ใช่ใช่ใช่นะครับเนี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ครับนี่คือความคิดส่วนนี่คือตัวเราเรามีความคิดแฟนเรามีความคิดยังไงกับเราก็คือ อันนี้คือการกระทำไงรหัสการกระทำของเราด้านปีจีนอันนี้คือด้านปีจีนของ ของของแฟนเรา เรากับแฟนเรา คิดอย่างไรกัน แฟนเรากับตัวเราการกระทำเนี่ยเขาดูการกระทำของเราและเราดูการกระทำของเขาเป็นอย่างไร ตัวเรา คิดว่าการกระทำของแฟนเราเป็นอย่างไร ตัวแฟนเราคิดว่าการกระทำของตัวเราเป็นอย่างไรเนี่ย ฮะ
อ๋อเข้าใจแล้ว ไม่ได้มองอันเนี้ย อันเนี้ยดูแล้วต้น
ใช่ใช่
กันยังไง
ใช่
ดูแลดูดูแลต้น
อันนี้อันนี้คือด้านลบ
อาจจะมองต้น
อันนี้คือด้านลบ
เป็น
อันนี้คือด้านบวกจะอยู่แถวเดียวกัน
เออมองดู
แต่พอเฉียงลงมาเออให้มันตั้งอย่างเนี้ย
ก็มองแล้วมองจะทำยังไง
อันยกตัวอย่างใหม่
เออใช่ตรงนี้ไงเนี่ยพูดถึงว่าตัวเนี้ยใช่ไหม ไอ้สองคนเนี่ยทำอะไรที่แบบกับกันหมายถึง ดูแลกันหาอะไรให้มันเป็นจริง
แต่เวลามองกลับกันแต่เวลามองมา
ส่วนตัวเรานะครับตัวเรา รหัสความคิดคือรหัสอะไรครับปีสากล นะครับรหัสความคิดของเราคือปีสากลส่วนเรา เลขห้า อ่ารหัสห้า รหัสห้าก็อาจจะมาสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่อะไรต่างๆนะครับ รหัสการกระทำของเราก็คือปีจีน ซึ่งว่า สองหกแปดก็ใช้แปดตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่
เราอยากดูกับใครอ่ะ ใช่ไหมเราอยากดูกับอ่าดูกับคุณเก๋คุณเก๋คุณเก๋ปีจีนปีอะไร เออปีปีสากลปีอะไร อ่ารหัสสอง แล้วก็รหัสการกระทำสามนะครับ ตัวโปตุ้ยกับคุณเก๋ เห็นไหมคิดอย่างไร ห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด เราก็ไปดูความหมายว่า คุณเก๋คิดอย่างไรกับคุณตุ้ยคุณตุ้ยคิดอย่างไรกับคุณเก๋ก็คือห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด การกระทำของโปตุ้ย กับคุณ ด้านการกระทำเนี่ย คุณเก๋ดูโปตุ้ยว่าเป็นคนทำอย่างไรอะไรก็ก็คือแปดบวกสาม เท่ากับสิบเอ็ดก็ไปดูความหมายของสิบเอ็ดกับเจ็ด ทีนี้ อันนี้ก็เขียนเป็นโปตุ้ยแล้วกัน โปตุ้ย คิดว่าคุณเก๋เนี่ยทำตัวอย่างไร ก็คือ ห้าบวกสาม ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นด้านด้านลบไงแล้วด้านด้านบวกด้านด้านด้านลบอันนี้เป็นด้านบวก ก็เอาห้ามาบวกสามนี่ไงมันจะเขียนคือตัวตัวโปตุ้ยเนี่ยคือตัวนี้ความคิดของโปตุ้ยคิดว่าการกระทำของของคุณเก๋ ฮะ เดี๋ยว มันออกมาแปด
จริงๆผมเข้าใจที่อาจารย์ หาแล้วแต่หมายความว่า เมื่อกี้เนี้ย อันนี้คือบวกอันนี้คือลบด้านเนี้ยมันคือลบมันคือบวกเพราะว่าเราทำเปิดตาราง
ไม่มัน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 คือบวกออกมามันได้เท่าไหร่ซึ่งว่ามันได้แปดใช่ไหมแต่เราก็มาดูแปดเลย ครับ เขาหมายความว่าอะไร
ร่วมมือกันและจิตใจร่วมกัน
คือโปตุ้ยจะต้องคิดว่าคุณเก๋ จะต้องร่วมมือกับโปตุ้ยไง
นี่ก็คืออันนี้คือบวก
อ่าคิดด้านบวกไปก่อนแต่ถ้าจะผิดใจกัน อ่าถ้าตรงนี้บวกบวกกันตรงนี้นี่ไงมันจะต้องเป็นสิบ
เออ
ก็จะดูแต่เลขสิบไม่มี
อ่าแล้วก็มาดูเลขสิบเนี่ย อ่าก็สิบ
ก็หมายความว่าเราก็ต้องดูตารางที่เป็นบวก
ครับดูบวกบวกก็คือว่าส่วนดีแต่ถ้าแต่ถ้าผิดกัน เลขสิบด้านด้านตรงลบเนี่ยคืออะไร
อ่าเลขสิบก็ไม่รู้จักเอาอกเอาใจกัน
เออถ้าจะผิดกันก็เพราะว่าไม่รู้จักเอาอกเอาใจกัน เออแต่ถ้าจะแก้ไขก็คือช่องที่สามไงนี่
ก็คือ
แก้ไขอย่างไรเออแค่นั้นเอง
อืม
พอเข้าใจไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นสามช่องเหมือนกริยาสามช่อง เข้าใจไหม อย่างนี้ คนที่ถนัดที่สุดตรงนี้ก็คือใครรู้เปล่า คือครูทาท่า ผมเลยตั้งฉายาว่าสายลมแห่งความรัก แกจะไลฟ์สดเรื่องความรักอย่างเดียว นะครับ อ พอมองออกหรือยังครับ ไอ้ที่มองออกว่าเราจะเลือกใครเป็นประธาน เลือกใครครับคนที่หนึ่ง นิ่ม
ฟ้า
คุณนิ่มนะครับ
คุณฟ้า เลขหนึ่งสามตัว
คนที่สอง
ฟ้าค่ะ
นะ
ฟ้าฟ้า
อะไรนะ ขวัญ คนที่สาม ฮะ ฟ้า คนที่สี่ เอาคนนี้ คนที่สี่ คนที่สี่เลือกใคร โอเค นะ ก็ก็เป็นประธานก่อนอะไรเขาเขาเป็นประธานก่อน อ่า ใครจะเสนออีกมีไหม นะครับก็เรียนเชิญคุณนิ่ม นะครับมา เขาเรียกว่ามาแสดง ทัศนคติอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญครับตบมือด้วยพวกเรา ครับ
เออ
วันเวลาผ่าน
เชิญคุณนิ่ม แถลงนโยบาย
กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมและพระอาจารย์ทั้งสามรูปนะครับ แล้วก็ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่ร่วมรุ่นทุกคนทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเราขึ้นมาแล้วถอนตัวเลยบางครั้งมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมแต่มันมีเหตุผลของมันเนาะ เนื่องจากว่าผมเนี่ย ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เรียกผมเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแล้วเมื่อกี้ได้ดูดวงแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อนิ่มเป็นชื่อนงนะฮะ เพราะว่าบวกแล้วรู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงเราได้เรียนก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดี นะเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วก็ ทำงานมาหลายอาชีพนะเป็นอาจารย์สอนอาชีวะมาสิบสามปีนะเดินทาง ไปต่างประเทศนะก็มาหลายประเทศนะครับแล้วก็ ตัดสินใจมาเป็นหมอนวดก็สิบกว่าปีแล้วครับ แล้วก็ทำงานมาหลายๆด้านนะแล้วก็รวมถึงที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ปกติก็มีหน้าที่ ตรวจสอบครูนะเราเรียกว่า ครูท่านใด มีบุคลิกภาพอย่างไงเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อสมัยที่เราจับไมค์ใหม่ๆเนี่ยเราก็จะพูดคำว่าครับผมครับผมครับผมตลอดเราก็จะมีหน้าที่ติ๊กนะอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ว่าใช้คำพูดอะไรมากน้อยเกินไปหรือบุคลิกภาพหรือนะการที่เรา พูดอะไรแล้วคนอื่นเขาไม่เข้าใจหรือไวเกินไปอย่างเงี้ยทำให้ ผู้ที่ ร่วมสัมมนาเนี่ย ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไม่เข้าใจเราจะต้องถาม เราก็คิดว่าแม้เราจะเคยเป็นอาจารย์กรมอาชีวะมาสิบสามปีก็ยังไม่ฉลาดในทุกเรื่อง การเดินทาง หลายๆครั้งในชีวิตนะฮะ เกือบทุกจังหวัดของประเทศไทย นะฮะเราไปเกือบหมดแล้ว นะแล้วก็ ที่อาจารย์ให้เขียนเมื่อวานยังเข้าใจผิดว่าเอ๊ะในชีวิตนี้เรา รู้สึกว่ามีความสุขอะไรบ้างหรือรู้สึกแย่อะไรกันบ้างเนี่ย ก็ยังเขียนผิด เพราะว่าในหนึ่งชีวิตเนี่ยคนเราผ่านทุกข์ไม่เท่ากันแล้วก็ ที่ครูผู้หญิงบอกว่าเราเป็นพรรคปฏิวัติ ก็คือมีเลขสี่ศูนย์แล้วก็นับสี่เนี้ย